โศกนาฏกรรมเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นในชีวิต แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องเกิดขึ้นกันทุกคนนะครับ พี่น้องที่รักครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น พ่อแม่ของเราก็อายุมากขึ้นด้วย บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเออแน่นอนนะครับ การจากลากันในเรื่องของความตายมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้น แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงๆ มันเป็นช่วงเวลาที่เราพิสูจน์ถึงศรัทธาและความเชื่อของเราเช่นเดียวกัน วันนี้ขอให้เราได้เรียนรู้จากโศกนาฏกรรมของหญิงชาวชูเนม เพื่อเราจะเรียนรู้ในจากการสร้างศรัทธาในเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือครับ
CGN Thai.
ท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมวิทยาวุฒิไกรเกรียง วันนี้จะมีโอกาสได้ศึกษาในพระธรรม สอง พงศ์กษัตริย์ บทที่ สี่ ข้อ สิบแปด ถึง สามสิบเจ็ด ครับ
สองพงศ์กษัตริย์บทที่สี่ ข้อสิบแปดถึงสามสิบเจ็ด
เมื่อเด็กนั้นโตขึ้น วันหนึ่งเขาออกไปหาบิดาของเขาในหมู่คนเกี่ยวข้าว เขาบอกบิดาว่า โอย หัวของฉัน หัวของฉัน บิดาจึงสั่งคนใช้ว่า อุ้มเขาไปหาแม่ เมื่อคนใช้อุ้มเขามาให้มารดา เด็กนั้นก็นั่งอยู่บนตักมารดาจนเที่ยงวัน แล้วก็สิ้นชีวิต นางจึงอุ้มเขาขึ้นไปวางไว้บนที่นอนของคนของพระเจ้า แล้วปิดประตูเสียแล้วไปข้างนอก นางก็ไปเรียกสามีของนางกล่าวว่า ขอส่งคนใช้คนหนึ่งกับลาตัวหนึ่งมาให้ฉัน เพื่อฉันจะรีบไปหาคนของพระเจ้าและกลับมาอีก และเขาถามว่า วันนี้จะไปหาท่านทำไม มันไม่ใช่วันต้นเดือนหรือวันสะบาโต นางตอบว่า ไม่เป็นไร แล้วนางผูกอานลาและสั่งคนใช้ว่า จงเร่งลาไปเร็วๆ อย่าชะลอฝีเท้า นอกจากฉันสั่ง แล้วนางก็ออกเดินทาง และมาถึงคนของพระเจ้าที่ภูเขาคาราเมล เมื่อคนของพระเจ้าเห็นนางมา ท่านก็พูดกับเกหาซีคนใช้ของท่านว่า ดูแน่ หญิงชาวชูเนมมาข้างโน้น จงรีบไปรับนางและถามนางว่า เธอสบายดีหรือ สามีของเธอสบายดีหรือ เด็กสบายดีหรือ นางตอบว่า สบายดีค่ะ เมื่อนางมาพบคนของพระเจ้าที่ภูเขาแล้ว นางก็เข้าไปกอดเท้าของท่าน เกหาซีจึงเข้ามาจะจับนางออกไป แต่คนของพระเจ้ากล่าวว่า ปล่อยนางเถอะ เพราะนางมีความระทมขมขื่น และพระยาเวห์ทรงปิดเรื่องนี้ไว้จากเรา ไม่ทรงแจ้งให้เราทราบ แล้วนางจึงเรียนว่า ดิฉันขอลูกจากเจ้านายของดิฉันหรือ ดิฉันไม่ได้เรียนหรือว่า อย่าหลอกดิฉันเลย ท่านจึงสั่งเกหาซีว่า คาดเอวของเจ้า แล้วถือไม้เท้าของเราไว้ในมือของเจ้า และไปเถอะ ถ้าเจ้าพบใคร อย่าทักทายเขา และถ้าใครทักทายเจ้า ก็อย่าตอบ และจงวางไม้เท้าของเราบนหน้าของเด็กนั้น แล้วมารดาของเด็กนั้นเรียนว่า พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่ และตัวท่านเองมีชีวิตอยู่แน่ฉันใด ดิฉันจะไม่ไปจากท่านฉันนั้น ดังนั้นท่านจึงลุกขึ้นตามนางไป เกหาซีได้ล่วงหน้าไปก่อน และวางไม้เท้าบนหน้าของเด็กนั้น แต่ไม่มีเสียงหรืออาการบ่งบอกว่ามีชีวิต เขาจึงกลับมาพบท่านและเรียนท่านว่า เด็กนั้นยังไม่ตื่น เมื่อเอลิชาเข้าบ้าน ท่านเห็นเด็กนอนตายอยู่บนที่นอนของท่าน ท่านจึงเข้าไปข้างใน แล้วปิดประตูอยู่กับเด็กนั้นสองต่อสอง และได้อธิษฐานต่อพระยาเวห์ แล้วท่านขึ้นไปนอนทับเด็ก ให้ปากทับปาก ตาทับตา และมือทับมือ เมื่อท่านเหยียดตัวของท่านบนเขา เนื้อตัวของเด็กนั้นก็อุ่นขึ้นมา ท่านก็เดินไปมาในบ้านครั้งหนึ่ง แล้วขึ้นไปเหยียดตัวของท่านบนเขาอีก เด็กนั้นก็จามเจ็ดครั้ง และเด็กนั้นก็ลืมตาของตน แล้วท่านก็เรียกเกหาซีมาสั่งว่า ไปเรียกหญิงชาวชูเนมคนนี้มา เขาจึงไปเรียกนาง และเมื่อนางมาถึงท่านแล้ว ท่านกล่าวว่า จงอุ้มลูกของเธอขึ้นเถิด นางจึงเข้ามาทรุดตัวลงที่เท้าของท่าน กราบลงถึงดิน แล้วนางก็อุ้มบุตรของนางขึ้น และออกไปข้างนอก
ความเดิมจากตอนที่แล้วเมื่อหญิงชาวชูเนมคนนี้ได้การอวยพรจากพระเจ้าจนกระทั่งเธอเกิดบุตรคนหนึ่งนะครับในพระคำของพระเจ้าก็ได้บอกกับเราบอกว่าบุตรคนนี้ก็โตขึ้นโตขึ้นนะครับแล้วก็อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยก็เกิดปัญหาอะไรบางอย่างกับเด็กคนนี้นะครับก็ทำให้เด็กคนนี้เหมือนกับว่าตายลงไป สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าถ้าเกิดเกิดขึ้นกับเราทุกคนก็จะช็อกมากๆนะครับผมเองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้ที่คนสำคัญในชีวิตเนี่ยจากไปในเวลาที่กระทันหันมันทำให้เราเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับขับรถไปซ้ายไปขวาเนี่ยบางทีเราก็ยังงงๆเลยว่าเราจะทำอะไรก่อนอะไรหลังเราควรจะรู้สึกอย่างไรดีบางทีร้องไห้ไม่ออกด้วยซ้ำนะครับคิดไม่ทันและรับมือไม่ไหว นะครับพี่น้องที่รักครับโศกนาฏกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากังวลเรื่องของการสูญเสียเรื่องของการลาจากเรื่องของการพลัดพรากเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรากำหนดไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราได้เห็นถึงพระคำของพระเจ้าในตอนนี้เราได้เห็นถึงการตอบสนองของผู้หญิงชาวชูเนมคนนี้นะครับเธอทราบดีว่าเด็กคนนี้ไม่ได้มาจากความพยายามของเธอแต่มาจากการอวยพรของพระเจ้าและเช่นเดียวกันเมื่อเธอสูญเสียเด็กคนนี้ไปนะครับพี่น้องที่รักครับ มารดาของเด็กคนนี้ก็บอกกับสามีทันทีว่าขอส่งคนใช้คนหนึ่งกับลาตัวหนึ่งมาให้ฉัน เพื่อฉันจะรีบไปหาคนของพระเจ้าสามีของเธอก็ทัดทานบอกว่าไปไม่ได้เพราะทำไมครับนี่ไม่ใช่ต้นเดือนหรือวันสะบาโตเข้าใจว่าปกติ เอลิชาคงมีโอกาสได้มาแถวๆนั้นนะครับที่เธอมีโอกาสได้ต้อนรับเนี่ยในช่วงวันสะบาโตหรือช่วงต้นเดือนนะครับเมื่อมันไม่ใช่เวลานั้นเนี่ยสามีก็บอกว่าเราไปก็คงไม่เจอหรือไปก็อาจจะเป็นการรบกวนนะครับแล้วขอบคุณพระเจ้าว่าเธอก็ไม่ฟังเสียงทัดทานนั้นนะครับเธอมีความเชื่อมั่นว่าเมื่อเธอได้รับการอวยพรจากพระเจ้าพระเจ้าก็จะสามารถแก้ไขปัญหาของเธอได้เช่นเดียวกันเธอก็ผูกอาลาและสั่งคนใช้ว่าจงเร่งลาไปเร็วๆอย่าชะลอฝีเท้านอกจากฉันสั่งแล้วก็ออกเดินทางจนไปถึงนะครับ ที่ที่เอลิชาอยู่ที่ภูเขาคาราเมลนั่นเองนะครับเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ่อเธอก็รายงานนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราเห็นถึงการเอ่อ เป็นขึ้นจากความตายในวิธีที่อาจจะแปลกนิดนึงนะครับผมจะบอกว่าวิธีการในพระคัมภีร์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้เราไปใช้วิธีนี้ตามตัวอักษรเป๊ะๆนะครับว่าเราถ้าเราทำแบบนี้แล้วคนเป็นคนที่ตายจะเป็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่นะครับแต่พระคำตอนนี้กำลังบอกกับเราว่าในช่วงเวลาที่ สูญเสียเนี่ยคนเราเนี่ยมันถูกสั่นสะเทือนหัวใจแล้วเราเนี่ยแทบไม่รู้ว่าเราควรจะทำอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่วันนี้เราเห็นถึงความเชื่อของผู้หญิงชาวชูเนมคนนี้ว่าเธอเนี่ยเลือกที่จะมาหาพระเจ้าก่อนเป็นอย่างแรกและเธอรู้ว่าเอลิชาคือคนกลางคือผู้เผยพระวจนะคือผู้สื่อสารที่จะสามารถทำให้เธอเนี่ยเข้าใกล้พระเจ้าได้มากที่สุดและเธอก็ฝากเรื่องที่เธอกังวลที่สุดคือเรื่องลูกของเธอไว้กับพระเจ้าให้อยู่กับเอลิชาพี่น้องที่รักครับและเราก็ได้เห็นถึง การอัศจรรย์นะครับว่าเด็กคนนี้ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องที่รักครับแม้ว่าบางครั้งการอธิษฐานวิงวอนของเราในขณะที่เรากำลังจะสูญเสียบุคคลที่สำคัญอาจจะไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าตอบแบบนี้เสมอไปคือให้คนที่เรารักหายดีให้คนที่เรารักที่ตายไปกลับเป็นขึ้นมาอีกพระเจ้ามีวาระและเวลาตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้ามีอธิปไตยที่เกินความเข้าใจของเราเวลาที่มีคนมาถามว่าทำไมเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับดิฉันทำไมเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับผมผมตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วผมตอบไม่ได้แม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ของตัวเองที่มันเกิดขึ้นกับคนที่สำคัญของเราเช่นเดียวกันแต่เรารู้อย่างหนึ่งว่าวาระและเวลาเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนชีวิตเป็นสิ่งที่เปราะบางและอธิปไตยของพระเจ้าเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนวันหนึ่งเราจะต้องเกิดการสูญเสียไม่ช้าก็เร็วดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องใช้ชีวิตทุกวันด้วยศรัทธาพี่น้องที่รักครับคุณพ่อคุณแม่ของเราที่ยังไม่เชื่อ ญาติมิตรของเราที่ยังไม่เชื่อรอข่าวประเสริฐที่มาจากเรา รอการสำแดงพระเยซูคริสต์ที่มาจากเราทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้ในเวลาที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ และเมื่อเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้น สิ่งแรกที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องถึงแม้ว่ามันจะยากเหลือเกินนะครับ เราอยากจะร้องไห้เราอยากจะกรี๊ดเราอยากจะตะโกนออกมาแทบใจจะขาด เจียดเวลาสักนิดหนึ่งนะครับกลับมาหาที่ศรัทธาในหัวใจของเราผมรู้ว่าตอนนี้ท่านทุกข์ทรมานถ้าท่านสูญเสียอยู่เมื่อผมพูดถึงการสูญเสียท่านทุกข์ทรมาน แต่ว่าวันนี้เป็นเป็นเรื่องจริงครับที่เราจะต้องกลับมาที่ศรัทธาของเรา ว่าพระเจ้าทรงทอดพระเนตรอยู่ถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น และมันจำเป็นต้องเกิดขึ้นจริงๆมันเป็นน้ำพระทัยที่ประเสริฐที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้ว ในสายพระเนตรของพระองค์ ผมรู้ว่ามันเชื่อยากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่น้องที่สูญเสีย ผมเองไม่สามารถที่จะเข้าใจพี่น้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องอย่าสูญเสียศรัทธานะครับ ให้คนที่เรารักได้รู้จักกับพระเจ้าและวันหนึ่งพวกเราจะได้พบกันอีกครั้งบนแผ่นดินสวรรค์ตามน้ำพระทัยของพระองค์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเป็นเครื่องเตือนสติเป็นเครื่อง บอกกับเราว่า เรามีศรัทธาในพระองค์มากน้อยขนาดไหน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ก่อนที่โศกนาฏกรรมจะเกิดขึ้นในชีวิตเราเมื่อเรามีโอกาสได้เดินทางไปในงานไว้อาลัยหรือการจากลาของคนอื่นมันจะเป็นสิ่งที่เตือนสติเราก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้กับเรานะครับให้เรารักษาศรัทธาของเราไว้ในเวลาที่เราสูญเสียใครบางคน และให้เราเข้มแข็งขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา วันนี้ผมอยากหนุนใจพวกเราพี่น้องที่รักครับ ปลอบประโลมใจคนที่อยู่ใกล้ตัวที่ท่านสูญเสียให้เขามีกำลังใจกลับขึ้นมาอีกและมีศรัทธาที่จะผ่านเหตุการณ์ร้ายๆนี้ไปให้ได้นะครับอย่าถามเขาเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยังมันไม่ดีขึ้นง่ายๆหรอกครับแต่จงอยู่กับเขา ปลอบประโลมเขาอยู่ข้างๆเขาและทำให้เขารู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ข้างๆเขาเช่นเดียวกันเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าที่รักยิ่งของเราเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการอัศจรรย์ของหญิงชาวชูเนมที่เกิดขึ้น แล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำหรับบางคนที่กำลัง ต่อสู้กับความยากลำบากของเวลาที่ต้องรับมือกับการสูญเสียเราอยากให้การอัศจรรย์แบบนี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน แม้ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นพระเจ้าขอพระเจ้าดูแลหัวใจทุกหัวใจ ขอพระเจ้าปลอบประโลม ใจทุกใจสัมผัสทุกความรู้สึก ของคนที่สูญเสียและต้องการการปลอบประโลม ขอพระเจ้าเมตตาด้วยเถิดที่พระเจ้าจะทรงอยู่ และส่งเสริมให้เขามีศรัทธามั่นคงในพระองค์ ขอพระเจ้าอยู่กับพวกเราด้วยที่เราจะเคียงข้างรับฟังและร่วมเดินทางไปกับความทุกข์ใจของคนที่อยู่ใกล้ชิดเราและปลอบประโลมเขาให้เขากลับคืนสู่สภาพดีให้เวลาและเคียงข้างเขา ฟังเขามากกว่าที่จะพูดกับเขาขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เรารับฟังและมีหูที่ไวในเรื่องของความรู้สึกความทุกข์ใจของผู้คนขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องที่รักครับขอให้พี่น้องได้กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook เพื่อพระพรของพระเจ้าจะสามารถเป็นพรกับพี่น้องในวงกว้างได้และเป็นที่หนุนน้ำใจกับผู้คนที่ได้ยินได้ฟังมากขึ้นและพี่น้องนะครับมีโอกาสได้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อจะมีโอกาสได้พัฒนาและทำให้งานของพระเจ้าเป็นพระพรยิ่งขึ้นขอเชิญชวนพี่น้องที่จะมีโอกาสได้ถวายเผื่อทีมงานทุกๆคนและมีโอกาสได้ถวายทรัพย์เพื่อพันธกิจของ CGN THAI ด้วยกันครับขอพระเจ้าอวยพรครับ